สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ยายพามาเลาะทะเลใกล้ๆบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย กินทุเรียนพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ กินทุเรียนกินทุเรียนพี่น้องกินในบ้านบ่ได้ พาพี่น้องมาเลาะทะเลกินบักทุเรียนพี่น้องเอ๋ย มาเด้อมาเด้อกินบักทุเรียนนำกัน <laughs> เราเบิ่งอากาศฮ่องกงมื้อนี้ร้อนพี่น้องจ๋า ร้อนร้อนมื้อนี้ พอดียายซื้อทุเรียนมามันขึ้นบ้านบ่ได้พี่น้องกินเทิงเรือนบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นก็ไล่ออกจากบ้าน <laughs> เลยไปซื้อมาจากว่านใจพู้นล่ะพี่น้องทุเรียนหมอนทองบ้านเราพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมากินนำกันบัดนี้ อืมยายซื้อซื้อมาเรียบร้อยพร้อมองุ่น องุ่นก็ซื้อมาเรียบร้อย ตอนแรกว่าสิซื้อมังคุดอยู่พี่น้องเบิ่งมังคุดแล้ว บ่งามแหม ยายเลยซื้อทุเรียนมานี่ มาพี่น้องกินทุเรียนนำกันบัดนี้ ข้างทะเลนี่ล่ะ มาเด้อมาเด้อกินนำกันแซ่บๆมื้อนี้ อ๋อองุ่นยายซื้อมาเท่าใดจักบาทสาม สี่สิบเหรียญพี่น้องจ๋า องุ่นหน่วยบักใหญ่ อืม มื้อนี้กินอาหาร เพื่อสุขภาพพี่น้องเอ้ย อืมทุเรียน เพิ่นว่าหมอนทองเพิ่นว่า บ่แม่นเอาบักพร้าวมาขายสวนติพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายเล่นแกะเบิ่งก่อน นี่เก้าเก้าสิบห้าเหรียญพี่น้อง เก้าสิบห้าเหรียญนะ บ้านเราก็สี่ห้าร้อยแล้ว ร้อยก็สี่ร้อยกว่าแล้วเนาะ โอ้ไคแหน่อยู่พี่น้อง งามๆสวยๆเลย นี่นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายแกะเบิ่งก่อน กินเทิงเรือนบ่ได้ก็มาหากินแถวทะเลนี่ล่ะพี่น้อง โอ้เพิ่นรดน้ำพี่น้องจ๋าพู้นนะ เพิ่นรดอ่านอิหยังก็เพิ่นรดหญ้า ว้า น้ำก็กระเด็นมาหาเจ้าบาดนี้ มาเด้อเด้อกินทุเรียน โอ้ก็สมราคามันอยู่ดอกเก้าสิบเหรียญ เก้าสิบห้าเหรียญพี่น้องว่ะฟูใหญ่ๆเลย โอ้อันนี้คือบ่แกะให้นางแหน่นี่ วะ พี่น้องเอ้ย โอ้คือบ่แกะให้นางแหน่น้อหม้องนี้ พี่น้องเอ้ย โอ้เป็นตาแซ่บอยู่เดะ เดี๋ยวยายกินของอันนี้ก่อนเนาะ มังคุดก็เอาเข้าบ้านบ่ได้เดะนี่ ยายแยกกันบ้าน โอ้ยพี่น้องจ๋า ลมลม ลมแรงลม ลมลม เป็นปีๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ยลม โอ้ยไปแล้ว ลา เอาละ นะ อาจิงการจึงจับล่างตันเถอะ เดี๋ยวละโอ้ยอย่า ล่มอีกแล้วพี่น้องกล้องข่อย บ่ได้ต้องเฮ็ดขึ้นอีก <laughs> กล้องบ่มั่นคงพี่น้องเอ้ย โอ้ขออภัยขอโทษหลายๆเด้อ กล้องบ่เท่าใดพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว แฟนแบบนั้นล่ะ ลมแฮงเนาะข้างทะเลพี่น้อง ลมพอดีดีใจบ่ได้เลย เอ้ยพี่น้องหน่วยใหญ่ๆมากินนำกันบัดนี้ แซ่บๆนำกัน พี่น้อง ได้สิบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย ยายแก่จังหน่อยก็แล้ว ว้าว มามามา กินนำกันแซ่บๆ ข้าแต่เบิ่งกล้องอยู่ อันนี้บ่แม่นน้ำฝนเด้นี่พี่น้อง น้ำเขาเจ้าหยามาพี่น้องบัดนี้ แซ่บๆนำกัน อืม แซ่บ อืม ปีนี้บ่ทันกินทุเรียนอยู่พี่น้องมากินแล้วปีนี้ อืม เออ ถุงยาปิวไปพุ่นว่ะ <laughs> อืม อร่อย อืม บักองุ่น อ้าวพี่น้องเอ้ย นี่เป็นแซ่บอะหวานหวาน อืม เอาลงระยะนี้เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ไว้ล่ะ อย่าล้มอีกเด้อกล่องเลย อืม เอาเปลือก ไปดันเนี่ยก่อน อืม บ่เนาะ องุ่นนี่ก็สี่สิบเหรียญก็พอกินอยู่เดะ องุ่นใหญ่ ถ้าเม็ดบ่มีบ่พี่น้อง มื้อนี้กินอาหารเพื่อสุขภาพแล้ว มาแกะเบิ่งเม็ดมีบ่ โอ้บ่มีเม็ดเลยพี่น้อง ององุ่นไร้เม็ด อืม พุ่นกระดาษยายปลิวไปพุ่น ว่าบัวนี่ อืม หวาน หวานอร่อย เข้าบ้านบ่ได้พี่น้องเอ้ยกินบักทุเรียน อืมกินข้างทะเลนี่ล่ะ อืม กินหวัดพี่น้องก่อน แต่พี่น้องเมืองไทยเราก็บ่อึดบ่อยากเนาะ เนาะ บ่ อันน้อยๆอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ อืม อืม เนาะ บัวนี่ก็แซ่บ โอ้ สมราคาอยู่ดอกพี่น้อง เก้าสิบห้าเหรียญ สี่ร้อยกว่าบาทเนาะ สี่ร้อยถึงพอดีบ่ แล้วแต่เหรียญเงินเด้พี่น้องจ๋า จ้ะ คิดเงินไทยก็บ่ได้กินจักเทื่อแล้วพี่น้อง อืม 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 หวานหวาน อืม บ่ใหญ่หวาน อืม บ่ใหญ่สิหวาน อืม อืม ได้ก็บ่พ้นหมอนทองเด้อพี่น้อง อืม อร่อย บัวนี่คือสิกินบ่เบิดดอกพี่น้อง <laughs> เอากินเบิดอันนี้ก็บ่ได้กิน อืม บ่ยังไง อืม ออกไป หวาน แถวบ้านยายบ่มีหม้องปิ้งดอกพี่น้องจ๋าใกล้ๆ ถ้ามันมีหม้องปิ้งยายก็สิมาปิ้งข้างนอก ต้องนั่งรถไปอีกประมาณยี่สิบนาที ครึ่งชั่วโมงก็ไปพี่น้อง พี่ยายไปอุทยาน ของเมื่อวานบ่มีหม้องปิ้ง อืม อิ่มแล้วบาด ลืม ลืมซื้อน้ำมา อืม ยายว่ามันบ่หวานเท่าหน่วยน้อยเดะ แต่เม็ดมันบ่มี มันแซ่บอยู่ น้ำหลาย แต่บ่ค่อยหวานเท่าใดพี่น้อง ยายคิดว่ามันบ่แม่นของ อั่น ญี่ปุ่น มันอาจจะเป็นผลไม้เมืองจีน ถ้าของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหวาน อืม เอาอีกจักหน่อยเถอะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเหลือครึ่งหนึ่งเดินนำทางไป แต่ว่ายายก็ขึ้นบ้านบ่ได้ดอกว่า ถ้าเอาไปก็ไปให้หมู่กินแค่นั้นแหละ มาหม่อมอีกอันหนึ่งดิ อืม หวานอร่อย อืม อืม อร่อยพี่น้องเลย ปุ่นกระดาษถือไว้พุ่นพี่น้อง แล้วมันนำไปเอา อืม โอเค กินอยู่แถวท่าเนี่ยแถวอันแม่น้ำนี่ล่ะ เพิ่นค่อยบ่มีค่อยประท้วง <laughs> อันนี้เดี๋ยวห่อไว้กินนำทาง กินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย ยายว่าสิซื้อมังคุด ยายเบิ่งมังคุดแล้วมันหน่วยบ่เป็นตาหวาน ยายเลยซื้ออันนี้มา อืม แซ่บอร่อย ล้างปาก แซ่บอยู่ โอเคเลยเนาะพี่น้อง กินบ่เบิดหรอก เดี๋ยวยายถ่ายวิวทะเลงามๆให้เบิ่ง จอด หาอีกแล้ววิวทะเลยังกลับกล้องบ่เป็น แล้วไปกดหม้องใดพี่น้องจ๋า อ๋อ อันนี้มั้งเพิ่นว่ากลับกล้อง ยายลองกลับเบิ่งก่อนเนาะว่ามันสิแม่นบ่ถ้าบ่แม่นก็แล้วไปเนาะพี่น้อง จั่งใดก็สิตัดคลิปไปจะลองกลับกล้องเบิ่งเพิ่นสิว่าจั่งใด โอ้ก็กล้องคือเก่าพี่น้อง <laughs> เนาะ วิวสวยๆข้างบ้านยายล่ะพี่น้องเอ๋ย วิวสวยๆค่ะ กินบักทุเรียน กินบ้านบ่ได้ก็ขึ้นมากินเทิงเอ่อกินในทะเลนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถ่ายวิวทะเลสวยๆ ฝั่งพู้นก็ฝั่งอั่นอิหยังก็ซิมซาจุ๋ยนะพี่น้องพู้น ไกลๆพู้น ยายกลับกล้องบ่เป็นก็เป็นแนวนี้แหละเนาะ เป็นแนวนี้ประเภทนี้ <laughs> ประมาณนี้ หม้องอันใดอยู่ ทุ่งละวาน ค่ะจั่งใดยายขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ พี่น้อง คลิปกินหมากทุเรียน อยากกินหลายพี่น้องเอ๋ย บ่ได้กินเนาะอยู่เทิงเรือนเราก็กินนี่แหล้ว พู้นเบิ่งหมู่เพิ่นเฮ็ด YouTube คือกันพี่น้องเต้นยอกๆอยู่พู้น คนจีน <laughs> ค่ะจั่งใดคลิปนี้ ยายขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ พี่น้อง มาเดินเลาะทะเลข้างๆบ้านเนี่ยใกล้ๆบ้านให้พี่น้องเบิ่ง บางที YouTube ยายอาจสิบ่ทันได้ลงนะแถวนี้อาจสิลงแค่ แวบๆจั่งซี้นะพี่น้องมื้อนี้พอดีอยากทุเรียนก็เลยมาจัดการซะซื้อทุเรียนมากินพร้อม ค่ะจั่งใดขอจบเพียงไปเอ่อจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะพี่น้องขอโทษหลายๆยายเว้าผิดเว้าถูกเฮ็ดมาเป็นปีสองปียังเว้าบ่ทันคล่องอยู่เด้พี่น้อง <laughs> ค่ะจั่งใดขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ พี่น้องสวัสดีค่ะ